สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง แล้ววันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C ตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ก็ Luna แปดแปดแปด จริงๆนะฮะ เพราะว่าราคาของ Luna C ก่อนหน้านั้นเนี่ยลงไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะฮะ แปดแปดแปด นะ ตอนนี้ราคาของ Luna C กลับขึ้นมายืนนะฮะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กว่าๆนะฮะ แล้วแต่นะ คืนนี้ต้องลุ้นกันนะฮะ เออ Luna นะพุ่ง หลายคนก็บอกว่าสถานการณ์คล้ายๆกับนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ที่ Luna พุ่งสวนตลาด บิตคอยน์ลงนะฮะ ตลาดแดงเดือดนะฮะ แต่ Luna พุ่ง พุ่งเพราะอะไร หลายคนก็ถาม จริงๆแล้วนะฮะ มันก็สืบเนื่องมาจากนะฮะ เออ นักข่าวนะฮะ ที่เป็นนักข่าวของ CoinDesk นะ เออ ขึ้นให้สัมภาษณ์นะฮะ งานคริปโตที่ดูไบนะฮะ เป็นงานของ Binance นะนะฮะ เสร็จแล้วปรากฏว่าเขาสวมเสื้อนะฮะ Luna C จริงๆเป็น Luna เก่านะฮะ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะฮะ ของการล่มสลายของ Stable Coin แกสวมขึ้นเวทีฮะ ก็มีคนไปจับภาพได้นะ ปรากฏว่าเสื้อตัวเดียวเป็นเหตุสังเกตได้นะ ก็พุ่งขึ้นนะฮะ ยิ่งกว่างานแข่งเรืออีกนะฮะ เพราะว่าฝั่งเอเชียนะ เตะลูกนะฮะ ฝั่งยุโรปรับลูกนะฮะ แต่ต้องมาดูฝั่งอเมริกานะ ว่าจะเอ่อเตะลูกเข้านะฮะ ลูกโทษหรือเปล่า ก็คือกลับไปยืนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ เพราะว่าราคา stable นะฮะ หรือราคา stable นะ stable นะ stable coin Luna C เราเนี่ยนะฮะ มันยืนอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง มาตั้งนานนะฮะ แล้วมันก็ถูกทุบนะฮะ ตาม บิตคอยน์ ใช่ไหมฮะ เออ หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ นะฮะ บอทหายไปไหน เออ น่าสงสัยเหมือนกันนะ บอทหายไปไหนนะ ปกตินี่จะมีบอทแปดแปดแปด นะ ตอนนี้ไม่มีบอทแปดแปดแปด แล้วสงสัยนะฮะ ย้ายถิ่นฐานไปแล้ว อีกอันนึงก็เป็นข่าวแจ้งนะฮะ ว่าระบบข่าวมันล่มนะฮะ ก็ทำให้ตัว Bitkub กับกระดาน Upbit เนี่ยนะฮะ รู้สึกว่าจะเข้าไม่ได้นะ อันนี้ก็ว่ากันไปฮะ วันนี้เราก็จะมาดูทิศทางตลาดภาพรวม เพราะหลายคนก็เริ่มท้อแท้นะ บอกว่าตลาดจะกระทิงไหมเนี่ยนะฮะ ไอ้ที่กระทิงกระทิงจะกระทิงไหมเนี่ย ต้องบอกเลยนะฮะว่าทุกนะฮะสำนักก็บอกว่าตุลาพฤศจิกาธันวากระทิงใช่ไหมเราก็ว่ากันตามนั้น เสร็จแล้วเนี่ยถามว่ามันเคยมีสถิติไหมที่มันไม่กระทิงต่อ เอ่อ เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามีฮะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ของปลายปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยไม่มีฮะ พฤศจิกาธันวาไม่โฟโมฮะ ไปโฟโมอะ มกรากุมภามีนานะฮะ ของต้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็คือกระทิงเดือดอยู่สองรอบนะ หัวปีท้ายปี มันก็เคยมี มันไม่ใช่ไม่เคยมี ฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันสอดคล้องกับเรื่องอะไรบ้าง ก็คงจะเป็นเรื่องกรณีคืนภาษีนะฮะ ของตัวทรัมป์นะฮะ ที่จะคืนภาษีตามกฎหมาย Big Beautiful แล้วทุกอย่างนี่ก็เหมือนจะปูพื้นไว้สำหรับปีหน้า ปีนี้มันไม่มีสตอรี่อะไรยกเว้น ประธานเฟดนะฮะที่จะมาหลายคนก็รู้กันแล้วว่าคุณจะเป็นคุณแฮตเซนนะเอ่ออีกอันนึงก็เป็นเรื่องกรณีลดดอกเบี้ยนะฮะของเฟดแนวโน้มโอกาสลดดอกเบี้ยตอนนี้ก็เกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีโอกาสลดดอกเบี้ยนะฮะในเดือนธันวานี้แต่ตัวเลขวันนี้เนี่ยก็คงจะมีตัวเลขประกาศ นะฮะเงินเฟ้อหลายคนก็อาจจะรอตรงนี้อยู่ก็อาจจะทำให้ตลาดแดงในช่วงหัวค่ำนะเออช่วงดึกๆก็อาจจะโฟโม่กลับมาเขียวก็ได้นะก็หวังว่า Luna Sea นี่นะฮะจะกลับขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะฮะไม่ใช่สองสตางค์นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะฮะราคาที่มัน stable อยู่นะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของวันนี้นะคือต้องบอกเลยนะฮะว่า Luna Sea จริงๆราคาเนี่ยมันเคย stable อยู่ที่ราคานี้นะมันก็ถูกไหลลงมานะเออพร้อมๆกับ Bitcoin กับเอาคอยตัวอื่น จากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่ต้นปียัน เกือบๆปลายปีเหมือนกันนะมันก็ออกข้างนะที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง มาเงี้ยจนผมมองราคามัน stable นะฮะมันไม่ไปไหนเลยนะฮะมันก็จะมีออเดอร์ประหลาดประหลาดนะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปดแปดแปดแต่รู้สึกว่าพักหลังๆนี่มันเริ่มหายไป นะพักหลังๆมันหายไป <coughs> พอจากวันที่มันหายไปราคามันก็ไหลลงตามเหรียญอื่น นะฮะจากเดิมที่ไม่เคยตามเหรียญอื่นตอนนี้เริ่มตาม วันนี้เนี่ยกลับหวนวกกลับขึ้นมานะเพราะว่าเอ่อรู้สึกว่าแท่งสามวันเนี่ยจะเป็นจุดกลับตัว มันก็อาจจะเป็นสายเทคนิคนะฮะเออมันก็ทำให้ราคาของ Luna Sea เนี่ยนะฮะในรายงานของ Coin Market Cap เนี่ยพุ่งขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้ก็เป็นราคาของ Luna Sea ถามว่าเกิดอะไรขึ้นฮะคือจริงๆมันก็มีคดีของโดคอนนะฮะที่จะพิจารณาคดีในวันที่สิบเอ็ดธันวานี้นะแล้วมันก็มีกรณีของงานนะฮะ Binance ที่จัดที่ดูไบนะฮะเออแล้วนะเอออันนี้เป็นนักข่าวของ CoinDesk นะเขาสวมเสื้อ Luna Sea ก็เลยบอกว่าเสื้อตัวเดียวเป็นเหตุสังเกตได้นะเสื้อ Luna Sea นะออง Luna Sea อองลูน่านะอองลูน่านะเอออองอองนะอองลูน่าก็ต้องบอกเลยว่าเสื้อนี้เนี่ยเป็นเสื้อตั้งแต่สมัยยุคโดคอนน่ะนะฮะตั้งแต่ยุคโดคอนแกก็สวมขึ้นเวทีนะเออแล้วก็ทำให้เห็นลาย Luna Sea นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นมีมอยู่พอสมควรเพราะว่าเป็นการสนทนาเนี่ยนะฮะมันมี ซี อี โอ ของใครบ้าง ก็มี ซี อี โอ นะฮะก็คือเจ้าหน้าที่นะไม่ใช่ระดับ ซี อี โอ นะก็เป็นเจ้าหน้าที่ของ Ripple เห็นไหมเป็นการจอยของ Ripple Mastercard แล้วก็เอ่อต้นต้นต้นเชนนะฮะไม่ใช่ของอาจารย์ต้นนะเออต้นเชนนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่ามีสีสันอยู่พอสมควรเพราะว่าการพูดคุยกันเนี่ยนะฮะผู้สัมภาษณ์เนี่ยนะก็คือนักข่าวนะฮะของ CoinDesk นะนี่คือ CoinDesk นะเสร็จแล้วมันก็มี คนของ Ripple นะฮะคนของ Mastercard แล้วก็คนของต้นเชนนะเออมามาสนทนากันอันนี้ก็หน้าตานะฮะเออหน้าตาของแต่ละคนที่เขามา สนทนาปราศัยกันในงานนี้ แต่ที่มันโฟโม่หนักๆเลยเนี่ยก็สาเหตุเกิดจากรูปนี้เป็นเหตุสังเกตได้อย่างที่บอกนะฮะก็ว่ากันไปนะฮะหลายคนบอกว่านะไอ้ที่บิตคอยลงเนี่ยเพราะว่าขายบิตคอยมาซื้อลูน่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเออหรือนะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยนะฮะลูน่าขึ้นจนระบบล่มเลยนะฮะก็ไม่รู้อีกอะนะฮะมันล่มเพราะอะไรยังไม่รู้นะฮะ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยนะฮะดัชนี Bitcoin Dominance นะทรงเนี่ยค่อนข้างสวย ทำไมทรงค่อนข้างสวยฮะคุณอย่าประมาทนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดมันทิ้งตัวลงมาเนี่ยนะฮะมันก็คือกระทิงแบบตั้งตัวไม่ติด คุณดูนะฮะการทิ้งตัวลงมาเนี่ยจะเป็นน้ำตกเลยนะ เออ คือรอบกระเอ่อรอบกระทิงปี สองพันสิบแปดเนี่ยนะฮะมันทิ้งลงมานี่มันทิ้งแบบนี้เลยนะ น้ำตกเป็นลูน่าเลยนะฟืบลงมานี่นะฮะอันนี้ก็ฟืบลงมานี่คือบทมันจะทิ้งตัวมันก็ทิ้งตัวนะฮะ รอบนี้เนี่ยนะมันทำท่าที่จะทิ้งตัวเนี่ยนะฮะ มามาหลายมาหลายเดือนแล้ว คือต้องบอกงี้ฮะว่าตัวแท่งเนี่ยนะฮะมันจะมีจุดนะไข่ปลาเนี่ยอยู่ข้างบนนะถ้าเกิดใครสังเกตเห็น คือก่อนหน้านี้เนี่ยจุดไข่ปลาเนี่ยเคยเกือบจะทิ้งตัวรอบหนึ่งนะฮะก็คือช่วง ตอนที่ทำชนะเลือกตั้งนะฮะพยายามจะทิ้งตัวละรอบหนึ่งแต่ทิ้งไม่สำเร็จนะฮะก็กลับไปนะกลับขึ้นไปนะไอ้จุดไข่ปลาก็มาอยู่ข้างล่างนะฮะพอหลังจากนะฮะเมื่อมีการทุบเมื่อไวๆนี้เนี่ยนะฮะมันมีการทิ้งตัวแล้วไอ้จุดไข่ปลาเนี่ยมันไปอยู่ข้างบน มันแสดงให้เห็นว่ามันพร้อมที่จะทิ้งดิ่งลงมานะถ้าเกิดมันทิ้งดิ่งลงมาเนี่ยมันก็คือการประกาศกระทิงที่หลายคนถามบอกกระทิงยังกระทิงยังนะเออตอนนี้เนี่ยยังไม่กระทิงนะฮะเออหรือกระทิงมันถูกหมีกินไปแล้วก็ไม่รู้นะต้องบอกเลยว่าถ้ามันจะกระทิงเนี่ยมันจะทิ้งดิ่งอย่างเงี้ยนะฮะเวลามันทิ้งดิ่งเนี่ยมันไม่มันไม่ประกาศจงขึ้มหรอกนะฮะก็เหมือนตัวเฟดอะนะฮะจะทำ คิว อี เขาก็ไม่โพธนาบอกชาวบ้านชาวเมืองหรอกว่าจะทำอะนะฮะบทจะมามันก็มาเฉยๆกันนะนะมาแบบไม่ตั้งตัวมันก็เหมือนฝนคือคือเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันอย่างที่บอก มันไม่มีการแจ้งล่วงหน้ามันอยู่ที่เราเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยนะฮะเอาไว้ถูกที่ถูกเวลานะถูกการถูกกาลเทศะไหมเขาเรียกว่าถูกจังหวะ ถ้าถ้าเกิดคุณซื้อหวยแล้วไม่ถูกเนี่ยแสดงว่าคุณไม่มีดวงในลักษณะซื้อปุ๊บขึ้นปั๊บนะพอมันไม่มีดวงลักษณะนั้นคุณต้องสร้างเหตุปัจจัยเอาไว้ทิ้งแล้วรอสถานเดียวขนาดหวยยังไม่ถูกเลยจะซื้อเหรียญแล้วพุ่งทันทีมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าเกณฑ์โชคมันเป็นเกณฑ์เดียวกันนะถ้าเกิดคุณซื้อหวยยังไม่ถูกแบบซื้อปุ๊บถูกปั๊บนะ นะอย่างนั้นยังไม่มีเนี่ยก็แสดงว่าซื้อเหรียญมันก็ไม่ขึ้นเลยหรอกมันต้องอดทน นะแต่อย่างข้อดีมันก็มีอยู่อย่างที่ผมบอกแหละว่าอย่างน้อยเนี่ยเงินมันยังอยู่นะถ้าเกิดคุณซื้อเออสลากกินแบ่งไปเลยมันหายวับไปกับตาอันนี้อย่างน้อยมันก็มียังมีเงินอยู่แล้วมันก็ได้หวังยาวๆด้วยนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นโซนทรงสวยนะฮะเรียกว่าทรงสวย อีกอันนึงนะฮะที่จะเป็นสัญญาณกระทิงไม่กระทิงก็คือตัวดัชนีค่าเงินดอลลาร์นะ ทุกครั้งที่มันตลาดกระทิงเนี่ยค่าเงินดอลลาร์มันต้องอ่อน นะฮะมันต้องอ่อนลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นยุคทรัมป์ยุคไบเดนเนี่ยนะฮะทั้งสองรัฐบาลเนี่ยเขาต้องมีเหตุปัจจัยกดค่าเงินดอลลาร์ เขาต้องกดลงให้ได้นะเออเขาต้องกดลงให้ได้ฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยนะฮะกดลงตั้งแต่ยุคไบเดนนะนี่เขากดลงมานะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะนักลงทุนเนี่ย แล้วเงินมันไปไหนเออมีคนถามบอกก็อย่างที่บอกแหละเขาทำเนี่ยเขาสร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาด นะขนาดปู่วอร์เรนบัฟเฟตเองยังขายแล้วไปถือเงินสดอยู่แล้วรอข้างสนามอ่ะ คือเงินสดเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ไม่มีนะสภาพคล่องอ่ะแต่สภาพคล่องนั้นมันถูกเอาไปอยู่ขอบสนามหมด มันเหมือนเป็นการสร้างเขาเรียกว่าทำเนี่ยนะทำตัวเป็นกรรมการอ่ะแจกใบแดงทุกคนเลยนะไล่มันออกจากสนามหมดเลยนะ คือเขาต้องการให้นะไม่ให้ใครเหลืออยู่ในตลาดนะยกเว้นเขาหรือเปล่าไม่รู้นะเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อพร้อมถูกที่ถูกเวลาถูกการถูกกาลสมัยตามที่เขาวางแผนเอาไว้เนี่ยนะฮะ เมื่อไหร่มันก็มานะฮะเงินที่มันโฮอยู่รอบสนามเนี่ยมันจะไหลเข้าเพราะว่ามันก็มีปริมาณ stablecoin ที่นะฮะอยู่ขอบสนามเยอะไปหมดนะมันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมดัชนีดอลลาร์มันร่วงแล้วทำไมมันไม่ร่วงตามกันนะเอออีกอันนึงคือทองหลายคนก็บอกว่าอ๋อเขาไปทองหรือเปล่าเพราะว่าทองมันขึ้นเอาขึ้นเอาแต่อย่างที่ผมเคยให้ดูนะฮะว่าทองมันก็เคยพาคนดอยนะครั้งครั้งนานสุดเลยคือสามสิบปีนะฮะเมื่อไวๆนี้ก็คือสิบปีนะฮะสิบปีนะอันนี้ดอยสิบปีนะฮะคือพาคนไปขึ้นดอยนะฮะช่วงนี้อากาศดีซะด้วยนะคือต้องบอกเลยว่าไอ้แท่งแท่งเดือนเนี่ยนะฮะยังเขียวอยู่ยังเป็นสัญญาณบวกอยู่ แต่ผมจะให้ดูเส้นนะฮะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยไอ้เส้นข้างล่างเนี่ยคุณดูนะ ทุกครั้งเนี่ยนะฮะที่มันพาคนไปเที่ยวดอยอินทนนท์เนี่ยนะ เออไอ้เส้นเนี้ยมันจะโฟโม่เกินแปดสิบเกือบร้อยคุณดูนะ เส้นนี้เนี่ยเนี่ยมันขึ้นไปข้างบนเห็นไหมมันมันเกินแปดสิบขึ้นไป เสร็จแล้วมาพอมันพาดอยเสร็จมันลงเลยเห็นไหม รอบนี้ก็เหมือนกันฮะนี่มันไปจุดสูงสุดเนี่ยมันพาดอยใช่ไหมพาไปเที่ยวดอยหลังจากนั้นมันลงรอบนี้เหมือนกันฮะมันพาขึ้นดอยเนี่ย คือนักวิเคราะห์ทองเขาก็บอกว่ามันจะไปต่อถึง สี่พันหกร้อย นะเขาก็ว่าของเขาอย่างนั้นนะ แต่ผมเนี่ยทำไมรู้สึก รู้สึกไงรู้ไหม คือกระแสคนตื่นทองเนี่ยมันเหมือนจะแผ่วๆอ่ะ ผมก็เลยมองไงฮะว่าไอ้เส้นนี้เนี่ยมันอยู่ข้างบนบนสูงสุดเนี่ยเกือบเกือบหนึ่งร้อยเนี่ยมันเตรียมมันเตรียมเขาเรียกงุ้มลงมา ผมก็กลัวมันจะสถานการณ์คล้ายกันสองรอบที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ไม่นับไอ้รอบสามสิบปีนะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเงินที่มันไปหนีไปอยู่เนี่ยเช่นหนีไปอยู่พันธบัตรรัฐบาลหนีไปอยู่ทองคำเนี่ย ถ้าเกิดมันแตกฮือเนี่ยมันอาจจะวิ่งเข้าในสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะหุ้นกับคริปโตก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกันซะเยอะนะมันก็เหมือนเงินน่ะที่ถูกไล่ออกจากสนามด้วยกรรมการชื่อทรัมป์นะฮะอ่า อีกอันนึงก็คือด็อกฮะหลายคนก็บอกเป็นสัญญาณขาขึ้นนะเพราะว่ากราฟลงมาถือว่าเป็นราคาฐานนะฮะราคาฐานนะฐานรอบที่แล้วฐานรอบนี้ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูไปฮะเพราะสัญญาณซื้อใน แพลตฟอร์มของคุณอาลีใช่ไหมผู้ใช้ Twitter ชื่ออาลีเนี่ยคือหลายคนก็บอกว่าทรงมันมันมันควรจะขึ้นนะแต่ราคาเนี่ยมันก็ออกข้างแต่อย่างที่บอกอะเหรียญเนี่ยมันออกข้างเนี่ยบางทีออกข้างจนน่าเบื่อบทจะพุ่งก็พุ่ง สองสาม วันนั่นน่ะด็อกเนี่ยใช้เวลาพุ่งกี่วันรู้ไหมเออหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณสี่วันนะสี่ห้าวัน คือรากมะม่วงเนี่ยเป็นปีนะพุ่งที สี่ห้า วันเท่านั้นน่ะนะฮะฉะนั้นเนี่ย เออก็รอนะฮะมันมีหน้าที่เราเพียงที่เราทำได้อย่างเดียวคือรอนอกนั้นเราทำอะไรไม่ได้นะ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องประเด็นเรื่อง คิว อี นะคืออย่างที่บอกฮะ เออบรรดากรรมการเฟดเนี่ยเขาไม่อยากให้เราเรียกมันว่า คิว อี นะฮะให้เรียกมันว่าอะไรก็ช่างหัวมันเถอะนะฮะแต่ปัญหาคือจะบอกอย่างนี้ว่าทุกครั้งเนี่ยนะฮะที่มันจะเกิดการทำ คิว อี เนี่ยนะฮะไอ้ตัว repo เนี่ยนะมันมักจะเกิดขึ้นเขาเรียกสัญญาณการอัดสภาพคล่องนะฮะที่ไม่แน่ไม่ถาวรอ่ะคือเหมือนเอาง่ายๆพอเงินช็อตก็อัดเข้ามา ไอ้สัญญาณตัวนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นก่อนที่มันจะมี คิว อี ใหญ่ คือเส้นเงินเนี่ยคือการอัดสภาพคล่องเข้ามานะหลังจากเฟดเนี่ยเขาดึงเงินออกไปคือทำ คิว ที เนี่ยเงินมันหายไปประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านนะ สองจุดสี่ ล้านล้านเขาอัดสภาพคล่องเข้ามาเนี่ยประมาณราวๆสักห้าล้านล้านนะฮะเออสักห้าล้านล้านแต่ก่อนที่มันจะเกิดการอัดสภาพคล่องถาวรคือไอ้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือสภาพคล่องถาวรนะไอ้เส้นสีเขียวๆเนี่ยคือสภาพคล่องไม่ถาวร การอัดตรงนี้เนี่ยคนที่อัดเนี่ยก็คือเอ่อผู้ว่าการเฟดสาขานิวยอร์กถ้าเกิดมันเกิดการขาดสภาพคล่องในตลาดหุ้นน่ะนะฮะเออเงินมันช็อตอ่ะนะฮะมันเกิดถูกไม่ว่าใครอ่ะนะฮะดึงเงินออกจากสภาพคล่องในตลาดเนี่ยเขาก็จะอัดไอ้ตัวนี้เข้ามานะฮะเสร็จแล้วเนี่ยพอมันกลับปกติเขาก็ดึงออกเขาเรียกสภาพคล่องไม่ไม่ถาวรนะฮะแต่ไอเนี่ยคือสภาพคล่องถาวรนะฮะหนึ่งมันมีการหยุดทำ คิว ที เนี่ยนะฮะแน่นอนเพราะว่าเฟดประกาศเอง แต่จะทำ คิว อี หรือไม่นะเขาบอกว่าไม่เรียกว่า คิว อี แต่เขาเนี่ยจะปล่อยให้พันธบัตรรัฐบาลตั๋วกระทรวงการคลังอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะฮะ ไอ้ที่มันหมดอายุเนี่ยนะฮะเขาจะไม่ไปซื้อซ้ำหมายความว่า หมดก็หมดไปเลยนะเขาไม่ซื้อซ้ำนะฮะไม่ซื้อไม่ซื้อไอ้ตัวพันธบัตรรัฐบาลหรือลงทุนอะไรที่มันเป็นระยะยาวซ้ำนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนวิเคราะห์ว่ามันเป็นสัญญาณ คิว อี แหละแต่เฟดไม่อยากให้เรียกก็ช่างหัวเขานะฮะก็ว่ากันไป คือมันเป็นปัญหาเรื่องกฎหมายคือหลายคนก็บอกว่าเฟดเนี่ยจะไม่พยายามจะไม่บอกว่าทำ คิว อี เพราะว่ามันเป็นปัญหาทางกฎหมาย ถ้าไปประกาศอย่างนั้นเนี่ยนะฮะมันมันคือ คือมันเหมือนคล้ายๆว่าถ้าจะประกาศ คิว อี มันต้องมีเหตุกฎหมายมันจะกำหนดเหตุเอาไว้ นะฮะเออเขาก็จะพยายามเลี่ยงๆนะฮะเลี่ยงๆเขาว่ากันไปแต่อย่างที่บอกครับสัญญาณเนี่ยมันเกิดขึ้นนะ เออมันเกิดขึ้นครั้งก่อนก็คือโควิดเนี่ยนะฮะอันนี้คือรอบก่อนอันนี้คือรอบนี้นะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเอ มันคือสิ่งบ่งบอกเพราะว่าตั้งแต่โควิดครั้งที่แล้วมันไม่เกิดสัญญาณนี้มาเลยเห็นไหมคุณดูนะมันไม่มีเลยเห็นไหมมันมีกระจึงเดียวตรงนี้นิดเดียวเนี่ยตรงนี้นิดเดียวแล้วเสร็จแล้วมันก็เพิ่งเกิดเห็นไหมคุณเห็นไอ้แท่งสีน้ำเงินเนี่ยไหมอันนี้คือช่วงโควิดนะอันนี้โควิดนะอันนี้คือช่วงปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยทำให้นะฮะเข้าใจเหตุผลว่าทำไมวาฬเนี่ยเขาเก็บของตอนราคาลงคือเขาไม่ได้สนใจราคาเขาสนใจว่าเขามีเหรียญกี่เหรียญ คือก็อย่างที่บอกไงเขาสนใจตัวคูณเขาไม่ได้สนใจราคาหรอกนะฮะเพราะเขามองว่าเขาซื้อตรงเนี้ยถูกสำหรับเขานะฮะถูกสำหรับเขาแต่ไม่ถูกสำหรับเรานะฮะอ่ะว่ากันไป อีกประเด็นหนึ่งเรื่องจีนอะไรก็ว่ากันไปเถอะอันนี้เป็นภูมิรัฐศาสตร์ทำเขาก็ทำหน้าที่เขาโดยการเป็นกรรมการนะนะไล่คนออกจากสนามแต่เมื่อวานเนี้ยนะฮะจำนวนคำขอเอ่อสวัสดิการการว่างงานเนี่ยนะฮะ มันมัน มันเขาเรียกไงจะบอกยังไงอ่ะ คือตัวเลขมันดูดี นึกออกไหมคนว่างงานน้อยนะฮะมันก็เลยทำให้เออเหวี่ยงกันเมื่อวานนี้ว่ากลัวเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ย คือไอ้เหวี่ยงตรงเนี้ยเพราะว่ากลัวว่าเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยเพราะคนว่างงานเนี่ยนะเขากะเอาไว้เนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณนี้ แต่ก็ว่ากันไปเถอะอันนี้ก็เป็นเรื่องการกังวลของนักลงทุนนะอ่าอันนี้ก็เป็นภาพนะเหตุการณ์นะเสื้อหลายคนบอกว่าเป็นเสื้อหายาก เออก็หายากจริงแหละนะฮะไอตัวนี้นี่เก่ากึกเลยนะออกลายเลยนะถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆังนี่ก็แตกลายงานะฮะอ่าก็ ก็สวยดีนะคือมันก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรนะเป็นนี่นี่คือมีคนไปดูมาแล้วนะฮะ คือเสื้อตัวนี้มันเขียนคำว่าอองอองลูน่าไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เอออองแต่ก็เสียงมันก็ออกดีไง นะฮะอุ้งอุ้งมั้งนะฮะอองลูน่านะอองลูน่าเออก็เป็นถือว่าเป็น rare item นะอีกอันหนึ่งก็ C ซี เอฟ ที ซี ฮะก็ออกประกาศนะผลิตภัณฑ์ spot คริปโตเนี่ยสามารถจดทะเบียนซื้อขายได้ในสหรัฐอเมริกาแล้วนะเออก็ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะ อีกอันนึงสัญญาของแผนไอสัญญาณนะของแผน B ก็คืออย่างที่บอกฮะมันยังไม่กระทิงเลยไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Dominance ก็ดีนะฮะดัชนีดอลลาร์ก็ดีเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในโซนที่เรียกว่ากระทิงเลยมันยังเป็นตลาดเขาเรียกว่า P-Bull ด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะอะไรมันอยู่กลางๆอ่ะมันไม่ขึ้นไม่ลงใช่ไหม คือทุกๆกระทิงเนี่ยนะฮะไอ้ อาร์ เอส ไอ ความโลภนะฮะ อาร์ เอส ไอ ความโลภนะ ไอ้ความโลภของคนเนี่ยมันต้องขึ้นไปพอยต์เป็นสีแดงอย่างเงี้ยนะฮะทุกครั้งที่มันกระทิงนะเออครั้งครั้งแรกเลยยุคปฐมกาลนะฮะอ่ะครั้งที่อันนี้ถือว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่คือเอาง่ายๆเลยสี่กระทิงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะไอ้สัญญาณความโลภเนี่ยมันต้องทะลุนะฮะเส้นสีแดงขึ้นไปเนี่ยแต่ความโลภของเราเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ระดับสีเขียวกับสีเหลือง มันแสดงให้เห็นว่าคนยังไม่มีความมั่นใจที่จะเอาเงินมาใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนะฮะอันนี้ปริมาณนะรู้สึกว่าการทำธุรกรรมใน Dogecoin นี่มันจะเยอะผิดปกตินะพุ่งสูงกว่าเดือนกันยายนแสดงให้เห็นว่ากำลังจะเตรียมพร้อมอะไรบางอย่าง นะฮะส่วนแฮตเซนนะแฮตเซนเนี่ยเขาว่าจะเป็นว่าที่ว่าการผู้ว่าการเฟด แต่ผมก็กลัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นเป้าหลอก นึกออกไหมทรัมป์อ่ะด้วยความว่าเป็นทรัมป์อ่ะนะเออถ้าเป็นไบเดนก็อาจจะเชื่อได้อยู่หรอกนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นทรัมป์เนี่ยนะฮะ ต้องเอาง่ายๆเลยนะ ถ้าฟังทรัมป์พูดเนี่ยนะฮะต้องถ่วงน้ำหนักหูไว้ข้างหนึ่งนะเออบางคนไม่เข้าใจใช่ไหมว่ากษัตริย์เนี่ยทำไมเขาต้องใส่นะต่างหูหนักๆนะมันเป็นสัญลักษณ์บอกว่าพยายามอ่าสดับตับฟังในลักษณะที่หูอย่าหูเบา เขาก็เลยจะใส่ต่างหูไว้ถ่วงเราจะเห็นใช่ไหมฮะในพระพุทธรูปที่หูยันยานนะฮะเขาถ่วงเอาไว้เพื่อไม่ให้หูเบาไม่ให้เชื่ออะไรง่ายๆนะฮะเออฉะนั้นเนี่ยเวลาฟังทรัมป์นี่ก็ต้องฟังหูไว้หูนะฮะอ่ะว่ากันไปนะฮะ ไปไปมาๆเนี่ยคนจะไม่เชื่อแกนะเนี่ยนะฮะแกจะกลายเป็นคนที่เครดิตไม่ดี <laughs> แต่ครั้งก่อนแกก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะฉะนั้นเนี่ย คือการที่พูดกลับไปกลับมาไบโพล่าบ่อยๆเนี่ยนะฮะบางที ตลาดมันจะกลายเป็นเทื้อคำพูดแกนะฮะพอเทื้อคำพูดเนี่ยอย่างว่านะคำพูดผู้นำประเทศเนี่ยนะฮะบางทีมันก็เหมือนคำพูดของกษัตริย์อะนะฮะพูดบางทีมันก็ต้องหนักแน่นจริงจังแล้วก็ไม่เลื่อนลอยใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยก็ ก็อย่าไปบอกอะไรได้ครับทำเข้ามาจากนักธุรกิจเขาไม่ได้มาจากนะฮะนักปกครองอะไรที่เขาพูดแล้วพูดเลย นะฮะคำพูดนี่พอพูดไปแล้วนี่จะเป็นใหญ่นะฮะกว่าทุกอย่างฉะนั้นเนี่ยก็ว่ากันไปนะสไตล์ทรัมป์นะฮะเราก็ต้องเข้าใจตามนี้อย่างที่บอกฮะเนี่ยชาร์ต Bitcoin Dominance เนี่ยมันพร้อมจะพิงตัว ถ้ามันลงแล้วมันลงเอาลงเอาเลยนะ คือมันลงแล้วเนี่ยเนี่ย เออคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอกาสลงเนี่ยมันจะเกิดก่อนมีนาถ้ามันภาพนี้เนี่ยแสดงว่าเหตุการณ์กระทิงเนี่ยมันจะคล้ายกับปี สองพันยี่สิบสี่ คือไอ้ปีปลายปี สองพันยี่สิบสาม ไม่กระทิงไอ้ตุลาพฤศจิกาธันวาที่คนกะกันว่าจะกระทิงปี สองพันยี่สิบสามอ่ะไม่กระทิงอ่ะทำให้รอเกอร์เหมือนปีเนี้ย ปีนี้ก็รอเกอร์ใช่ไหมฮะเขาเรียกว่ารอฝนน่ะนะฮะพร้อมไถดะแล้วนะจะจะหว่านข้าวแล้วฝนไม่มานะฮะเออรอบนี้นี่ดูทรงแล้วก็น่าจะคล้ายๆกับปี สองพันยี่สิบสามอ่ะเก้อกันจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วไปพุ่งกันจริงๆนะถ้าใครจำได้นะ ไปพุ่งมกรากุมภามีนาแล้วก็เราก็ท่องกันเป็นสุขคูณนะฮะมกรากุมภามีนา นะตุลาพฤศจิกาธันวานะท่องกันจนเป็น ตัวบทสุดคูณเลยนะฮะ ถ้าเกิดทรงนี้มาจริงก็หมายความว่า Bitcoin Dominance เนี่ยพร้อมที่จะร่วงเนี่ย ก็จะเกิดนะฮะ เออร่วงหนักๆเลยคือมีนา คือคือถามว่าจะเชื่อคำพูดใครได้บ้าง ก็มีอยู่คำพูดคนหนึ่งที่น่าน่าเชื่อก็คือคุณสกอตต์เบสเซนต์คุณสกอตต์เบสเซนต์เนี่ยเขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะเป็นปีเอ่อที่ดีสำหรับอเมริกา มันก็ดีแน่แหละนะฮะ ข้อแรกเลยก็คือกฎหมาย Big Beautiful เนี่ยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคือเรื่องการคืนภาษีนะสองนะฮะประธานเฟดใหม่ โอ้ลดดอกเบี้ยบรรลัยอยู่แล้วนะเพราะอะไร เพราะว่าคนที่ทรัมป์ตั้งมาเนี่ยมันต้องสั่งได้ อย่างที่ผมบอกไงฮะว่าคนที่จะเป็นประธานเฟดเนี่ยนะฮะ เออเขาจะต้องทำให้ทำให้ได้อยู่สามเรื่องนะเรื่องแรกคือทำตามที่ทรัมป์สั่ง นะฮะดอลลาร์อ่อนแน่นะสองนะฮะต้องเป็นกระโถนให้ทรัมป์คือถ้าไม่ดีต้องโดนด่านะสี่คุณต้องสนับสนุนคริปโตเพราะครอบครัวทรัมป์เนี่ยนะฮะลงทุนในคริปโตนะฉะนั้นเนี่ยนะฮะจุดไข่ปลาเนี่ยอันนี้คือสัญญาณจุดไข่ปลานะมันเป็นขาลง หมายความว่า Bitcoin Dominance เนี่ยให้สัญญาณในลักษณะที่กำลังจะ altcoin season จริง จริงๆเนี่ยมันทำทรงมารอบนึงอย่างที่บอกนะฮะแต่มันเหมือนคุณหลอกดาวนะเออก็ว่ากันไปนะฮะ อ่ะ ไอ เอ็ม เอฟ ฮะก็พูดถึงศักยภาพ Stablecoin นะอะไรก็เปลี่ยนได้ฮะขนาด Vanguard เองนะฮะเออแบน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 นะแต่พอเปลี่ยน ซี อี โอ เท่านั้นแหละนะฮะ รีดทุกอย่างที่เป็นคริปโตเข้าแพลตฟอร์มตัวเองหมด เหมือนกันฮะคือแนวคิดหรือทฤษฎีหรือนโยบายของเฟดเนี่ยนะฮะ โอกาสเปลี่ยนจากผู้ว่าการเฟดคนใหม่นี่แหละประธานเฟดคนใหม่นี่แหละ ฉะนั้นเนี่ยเดิมก็บอกว่าเฮ้ยมี คิว อี หรอกนะเออแต่ถ้าเกิดแฮตเซนมาจริงๆเนี่ยนะฮะหรือคนที่มาจาก BlackRock มาเนี่ยเขาพร้อมที่จะอัดฉีดสภาพคล่องเข้าตลาด อยู่แล้วเพื่อตอบแทนหนี้บุญคุณทรัมป์นะที่ตั้งเขามาฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นขนาดสมัยรุ่นพาวเวลพาวเวลยังทำให้เลยใช่ไหมฮะเออฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูกันไปว่าเออคำว่าสั่งไม่ได้เนี่ยมันก็สั่งได้ในช่วงวาระแรกนะฮะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็สั่งไม่ได้แล้วเพราะว่าบุญคุณตอบแทนกันแล้วนะฉะนั้นเนี่ยก็ดูกันไปนะอันนี้ถือว่าทรัมป์เนี่ยได้จังหวะดีจังหวะดีข้อที่หนึ่งเลยก็คืออะไรนะฮะตัวเองเนี่ยนะได้สามารถเลือกประธานเฟด นะใหม่ นะฮะแล้วก็ก่อนเลือกตั้งกลางเทอมด้วยหมายความว่าเขาพร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะให้เศรษฐกิจและคนที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยอารมณ์มันผ่อนคลายกว่านี้นะไอ้ตึงเครียดภูมิรัฐศาสตร์และความไบโพล่าแกอาจจะเพลาลงนะฮะเออก็ดูกันไปนะเอออีกเรื่องหนึ่งก็เนี่ยนะฮะ altcoin season คือมันจะสอดคล้องกันไอ้ Bitcoin Dominance กับไอ้นะฮะ Market นะฮะอันเนี้ยคือ altcoin Dominance Altcoin Dominance เนี่ยมันจะต้องขึ้นไปอย่างนี้ นะ Bitcoin Dominance คือมันจะลง Altcoin Dominance มันจะขึ้นนะทรงของ Bitcoin Altcoin Dominance เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นนะฮะยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าตลาดหมี เนี่ยโซนยังตลาดหมีอันนี้คือกระทิงอันนี้คือกระทิงไอ้คำว่ากระทิงหมายความว่า เหรียญไหนก็ขึ้นหมดเลยนะฮะไม่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นหมดละจับเหรียญไหนก็ขึ้นนะเพราะว่าคนในช่วงนั้นเนี่ยนะฮะมีความรู้สึกว่าเออไม่กลัวขาดทุนหนึ่งได้เงินมาฟรีใช่ไหมฮะไม่กลัวขาดทุนนะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดโฟโม่นะความรู้สึกนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อรัฐบาลให้เงินที่ไม่ใช่เงินของเขาเองนะฮะก็เหมือนแจกเงินนะสองสามรอบที่ผ่านมา อ่ะอันนี้ก็เป็นทิศทางของ Bitcoin อ่ะนะฮะที่จะเกิดขึ้นเนาะ เออก็ภาพรวมนะอันนี้ก็อันนี้มุมมองคนนี้เขาก็มองลงเห็นไหมคือส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนมอง Bitcoin Dominance เนี่ยนะเป็นทางลงหมดเลยนะฮะก็ก็ถือว่าสัญญาณที่เราได้มาทางเทคนิคเนี่ยก็ค่อนข้างตรงนะอันเนี้ยเห็นไหมจุดไข่ปลาเนี่ยมันอยู่ข้างบนเห็นไหมเออมันพร้อมที่จะทิ้งดิ่งลงมาเนี่ยถ้าทิ้งดิ่งลงมานี่ก็คือการประกาศ นะเขาเรียกว่าประกาศ altcoin season เนี่ยเป็นการชัดเจนนะฮะเป็นการชัดเจนคือต้องฟืดลงมานะฟืดลงมาเนี่ยอยู่ในระดับสี่สิบเนี่ยเนี่ยโซนระดับสี่สิบเนี่ยคือกระทิงนะโซนระดับสี่สิบนะ อ่าต้องล่วงลงมานะถ้าเกิดยังลอยเฟ้งอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะโอ้ไม่ใช่อ่ะนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะเออดูกันไปวันนี้ก็คงยังต้องลุ้นนะฮะตลาดอเมริกาเนี่ยจะตอบรับนะฮะลูน่าไหมนะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเหรียญอ่า เอาง่ายๆสามเหรียญที่เขียวอีอยู่เจ้าเดียวอะนะฮะนอกนั้นก็ติดแดงกันหมดเลยนะฮะก็อาจจะดึงดูดนะฮะคล้ายๆกับปีสองพันยี่สิบสองแต่คงไม่ถึงสองสตังค์หรอกมั้ง แต่ก็ไม่แน่เนาะอะไรก็เป็นไปได้นะไอตอนนั้นมันเนี่ยโอ้ยไอตอนที่มันพุ่งไปสองสตังค์เนี่ยมีแต่คนกลด่าใช่ไหมฮะตายแล้วตายแล้วตายแล้วผีกระตุกศพกระตุกนะถ้ากระตุกแล้วรวยก็เอาเถอะนะฮะผมก็ ไม่รู้จะพูดไงคือ คือการลงทุนน่ะมันก็มีอยู่สองประเภทบางคนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเซฟเงินทุนนะฮะคือมันอยู่ที่หลักคิดไง เอออันนี้คุณสิบภพนะบอกว่ากราฟ error ไหมกราฟไม่ได้ error ฮะ นะแต่คนอาจจะ error นะคนอาจจะ error คือเขาเรียกว่าอาศัยช่วงชุลมุนกลัวตกรถลูน่าไงเพราะว่าทุกคนเนี่ยขายลูน่าไปซื้อเหรียญอื่นหมด นะยอมรับสารภาพมาซะนะฮะขายลูน่าแล้วไปซื้อเหรียญอื่นหมดพอ ราคามันขึ้นทุกคนก็กลับมาไอ้ที่มันลงลงลงเนี่ยแปลว่าทุกคนมองว่าโอ๊ย นะฮะ มันลากมา สามสี่ ปีแล้วอ่ะมันไม่ขึ้นแล้วขายเถอะนะฮะก็ขายไปเข้าเหรียญอื่นอย่างที่ผมเคยพูดไง เมื่อไหร่ที่คุณขายมันอ่ะ มันพร้อมที่จะทรยศคุณ มันตลกตรงที่ว่า นะฮะตอนเราไม่ซื้อมันขึ้นใช่ไหมฮะตอนเราไม่ซื้อมันขึ้นนะ ไอ้ตอนเราซื้อมันลง ไอ้ตอนเราโฮออกข้าง พอขายปั๊บมันขึ้น นะมันเหมือนแบบ อะไรนะ ราคามันค่อนข้างหักหลังเราอะนะฮะ มันเป็นอย่างนั้นนะ ทุกครั้งเลยผมไม่เข้าใจผมเหมือนกันอะทุกคนเลยเป็นทุกคนไมเคิลเซลเลอร์ซื้อบิตคอยลงนะฮะ อ่า ลูกศิษย์หลายคนบอกว่าเนี่ยซื้อทีไรลงทุกทีไม่เข้าใจ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นด้วย ก็แปลกดีเนอะเออมันก็แปลกดีเหมือนกัน ผมซื้อทีไรลงทุกทีนะฮะ พอถือทีไรออกข้างทุกทีพอขายทีไรขึ้นทุกทีมันก็แปลกดีเหมือนกันนะ สรุปแล้วกราฟไม่ได้ error ฮะนะ แต่คนน่าจะ error นะ อ่ะ ก็ลุ้นกันคืนนี้อีกรอบหนึ่งไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ย ให้มันขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยนะฮะ ที่ราคา stable เนี่ยนะฮะ ก็จะทำให้หลายคนที่ไปเก็บของตอน เอ่อ แปดแปดแปด เนี่ยนะฮะ กำไรใช่ไหม เพราะว่าเห็นหลายคนเก็บไปที่ แปดแปดแปด นะ ก็ยินดีด้วยนะฮะ เพราะว่า แปดแปดแปด เนี่ยขึ้นมาสู่ เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง นี่ก็กำไรแล้วนะ ถือว่ากำไรนะ เกือบเกือบเท่าหนึ่งอะนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยก็ยินดีด้วยนะ ต้องบอกว่ายินดีด้วย ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ